ฝากกด subscribe เลยครับ นิ้วไปไหน นิ้วยังอยู่ I love you ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม สับอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซอย เดี๋ยวที่เหลือจานแซ่บซอยเอง มานี่
สวัสดีเจ้าเด็กๆ วันนี้เราอยู่ที่ The Walk ราชพฤกษ์ นะฮะ นนทบุรี ลองกิน นี่ดีกว่า nikuking บุฟเฟ่ นะครับ มีปิ้งย่าง นะพอดีตากล้องอยากกิน เดี๋ยวพาตากล้องมากินหน่อย นะปะ นะครับที่นี่บุฟเฟ่มี2อัน อันนี้ก็คือบุฟเฟ่ทั่วไปเนี่ย มีหมูมีเนื้อมีอะไรแล้วก็ข้างหลัง ก็จะมีซูชิต่างๆนะครับ แต่ ถ้าเพิ่ม ราคา690นะเพิ่มมาประมาณ100นะมันก็จะมีพวกเนี่ยเพิ่มมามีปลาไหลมี ชุดหมาล่ามีอะไรมีทั้งซูชิมีทั้งอะไรนี่มีเตาแล้วมาแล้ว ไอ้ เหมือนเพิ่งคลอดใหม่ๆเลย ร้อนเชียว เคี้ยวอยู่ไฟ <laughs> นะ มาแล้วจ้า นี่เครื่องดื่มมาเรื่องเครื่องดื่มรวมอย่างนี้เอาเดี๋ยวนี้อันนี้คือเราจะต้องติ๊กเอาเองนะครับ เราอยากกินอะไรก็ตามเมนูเนี้ยเราก็ติ๊กเอานะครับ อันนี้หมู อันนั้นอะไรวะคุรุโบตะ อันนี้เนื้อลายใช่ไหมเนื้อลาย ขาลายท้องลายแฮ่ไม่ใช่ อันนี้เนื้อแกะนี่มันต่างไงกับเนื้อหมูวะ ต้องลอง เดี๋ยวเราย่างไปก่อนนะครับมันกำลังร้อนเลย เขาก็จะให้ซอสตรงนี้มานะครับเราก็จะใส่พวกนี้ไป มีกระเทียม นี่นะครับมีกระเทียมฮะอะไรฮะไม่เกี่ยวกับฉันนะฮะไม่ใช่อันนั้นมันกระเทยกระเทียม ไม่มีใครเล่นแต่กูเล่นเอง นะครับมีกระเทียมใส่เข้าไป อ้าวต่อไปอันนี้เป็นพริกไม่เป็นไรน้องไม่ต้องรีบพี่ไม่รีบ บ้านพี่อยู่โคราชพี่ไม่รีบน้องบ้านน้องอยู่ไหน โอ้โหเหี้ยไกลกูอีกอยู่กัมพูชา มันเริ่มพูดชัดแล้วนะเนี่ย เป็นกุ๊กด้วย อ้าวโอ้โหนี่มันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วโอ้โหไม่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  นี่เป็นเนื้อแกะนะครับ ชิ้นเล็กไป ขอสองชิ้นเลยจ้ะ ชิ้นเดียวไม่พอ ดูนี้ดูนี่นี่ มาแล้วนะ แซ่บ แซ่บ นี่มาอันนึงที่สั่งไว้ชุดรวมชุดรวม นี่คือชุดรวมชุดรวม มีปลาไหลด้วยนี่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้มีปลาไหลด้วย อันนี้เนื้อแกะเมื่อกี้ย่างมาแล้ว นี่เนื้อแกะเนื้อแกะนะครับ ชุ่มๆหน่อยชุ่มๆหน่อย เนื้อนุ่ม จัด มาช่วงระหว่างรอเดือดระหว่างรอสุกเราก็มาจัดนี่เลยครับผม นี่ ว้าวว้าวว้าวชิ้นใหญ่ดีจังเลย ครับ อันนี้ดีกว่า นี่อันหนึ่ง ขอ นี่ละกันนี่เลย มันคือปลาไหล กินแล้วจะเป็นเหมือนพิทักษ์เปล่าวะ เหมือนปลาไหลสิงใจเธอสับไปแล้วนะ นี่ จิ้มแบบนี้เลยใช่ไหมอ่ะจิ้มไม่เป็นหรอก ไม่รู้ญี่ปุ่นแม่งแดกกันยังไง แต่กูคนไทยกูแดกแบบนี้ มา ใครว่ากินไม่เป็นไม่รู้ไม่โดนกินเข้าปากคอ ครับเลย เฮ้ยอร่อย จับเลย นี่ตัวนี้เลย มา ดูความใหญ่ของมัน แม่เจ้า ควันฉุยเลย ครับ มาแล้วนี่อีกอันหนึ่งนี่เลย หอยเชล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 ไม่ใช่หอยเอสโซนะเว้ยแค่กินเปล่าๆก็คงจะน่ากินแล้วอะ แต่ก็จิ้มของเขาสักหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก โอ้แกหอยมันน่ากินนะ นุ่ม ยอด เยี่ยมเลย มาแล้วนี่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 ในชุดพรีเมียมก็จะมีหมาล่า เอ้า ไม่ใช่หมาแบบนั้น นี่ นะครับ ชุดพรีเมียมก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่เห็นแล้วชอบอันเนี้ยอันนี้ก็ชอบนะ มันอะไรอยู่ข้างในข้าวเหรอ ข้าวปะ นี่ครับ อร่อยมากเลย มานี่มาเลยมาเลยมันเป็นหอยชนิดหนึ่งใช่ไหม หอยปีกนกเหรอ เอาดิวะ เป็นไงเป็นกัน อันนี้ต่อดีกว่า นี่ ไข่ปลาแซลมอน ไข่ปลาแซลมอน มา แดกแต่ข้าวเหมือนกูจะอิ่มแล้ว <laughs> ไข่ปลาแซลมอนนะครับ โอ้ อุดมไปด้วยไข่จริงๆ สุดยอด มันแตกในปากเลย ลุยต่ออันนี้เริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวกินกันต่อไปลุย ลุยเลยลุยเลยลุยเลย โอ้ ไม่ค่อยถนัดเลยวะ นี่โอ้โหกุ้งก็ย่างซะดำก็จะ ไอ้กุ้งย่างดำไม่ได้นี่ดูไอ้นี่เนี่ย หมาล่าเละเทะเลย โอ้ยตายแล้ว นี่โอ้โหกุ้ง ก็น่ากินนี่ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขา ก็สดดีนะ ส่วนอันนี้ เนาะหอยแมงภู่ อะไรวะ ระเบิด อ๋อหอยแมงภู่เลยนะไหม อย่าทะลึ่งไปกินตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดาร์ตปาร์ค เฮ้ยมันไหม้แล้ว อีกแล้วเหรอกู หอยมันไหม้แล้วติดแล้วเนี่ย แต่อันนี้มันทำให้มันเหมือนไม่รู้ว่ามันไหม้ไง โอ้โหหมาล่ากูไปกันใหญ่แล้ว เดี๋ยวกินเปล่าๆกัน ก็เลยนะ เทปนี้ผมว่าลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันเทปหน้านะครับอย่าลืมนะครับ ฝากอีกครั้งครับฝากกด Subscribe นะครับช่องจารย์แซ่บนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับจารย์แซ่บนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวขอลอกกันนะครับ ของมันแซ่บครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับ